สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ <coughs> วันนี้ รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหา มาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ กลับจากที่ทำงานมาก็ เต็มไปด้วย น้ำที่ รอระบาย นะครับ ตอนนี้ กรุงเทพ น้ำท่วมนะครับ เลิกงานกลับบ้าน เปียกฝนทุกวัน มาถึงบ้านแล้ว อาบน้ำทานข้าวไหว้พระสวดมนต์ก็หยิบพระสมเด็จขึ้นมาหนึ่งองค์นะครับ เป็นองค์ผิวเนื้อมันปู เพื่อนๆ ดูเกศสิครับเพื่อนๆเนี่ย สวยงามนะครับ โบราณท่านว่านี่เกศนี่ยุบไปหาพื้นพระสะบัดขึ้นมา เนี่ยนะครับสะบัดขึ้นมา พาดผ่านซุ้มระฆัง ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกว่าตกท้องช้างนะครับนี่ เกศเนี่ยตกท้องช้างพาดผ่านซุ้มระฆัง มองด้านหน้านี้ไม่เห็นหูนะครับแต่มองด้านข้างเนี้ย เห็นหูรำไรนะครับเป็นลักษณะภาพสามมิติเลยนะครับเพื่อนๆ องค์นี้เป็นผิวมันปูนะครับ กระดองปูนะครับเพื่อนๆ ปูนาปูทะเลเนี่ย ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอกเหมือนพ่อใหญ่มหาเนี่ย พ่อใหญ่มหาเนี่ยอยู่บ้านนอกดองปูนานะครับปูนาเรานี่กระดองก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ช่างสังเกตนะครับ ท่านอาจารย์ตรียัมปวายนี่ท่านแบบสุดยอดเลยนะครับ สีแตกลายขนกประหลอดสีแตกลายงาสีมะกอกสุกอย่างเงี้ยนะครับสีมันปูสีขมิ้นสีเหลืองฟักทอง แตกลายงาแตกลายสังโรคแตกรากผักชี สารพัดมากมายนะครับท่านเปรียบเปยนะครับเพื่อนๆเปรียบเปยธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติพระสมเด็จนี่ก็ใช่ว่าจะสีวรรณะแบบเดียวกันนะครับ ต่างกรรมต่างวาระต่างมวลสารต่างสถานที่ก็ทำให้ เนื้อแตกต่างกันไปไอ้คำว่าแตกต่างสถานที่ก็หมายถึงว่า พระที่ผ่านการใช้ ก็จะอีกแบบหนึ่งพระที่ไม่ผ่านการใช้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆเรียกว่าต่างสถานที่ก็หรือแม้กระทั่งพระ ที่เราแขวนนะครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์ท่านก็บอกนะครับ ปกติเราแขวนพระเราแขวนอย่างนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆนี่ เนื้อจะฉ่ำนะครับเนี่ยตรงใต้ฐานอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่ เนื้อด้านล่างเนี่ยตรงนี้จะฉ่ำมากนะครับครูบาอาจารย์ท่านให้สังเกตขนาดนั้นนะครับ เนี่ยเนื้อด้านล่างจะฉ่ำนะครับถ้าพระองค์ไหนผ่านการใช้มาเนี่ย ครึ่งหนึ่งของพระสมเด็จเนี่ยด้านล่างเนี่ยเนื้อจะฉ่ำท่านบอกว่า เหือผิว ความมันความอ่อนความนุ่มเนี่ยจะไหลจากข้างบนลงข้างล่างเห็นไหมครับจะซึมลงมาซึมลงมาซึมลงมา จะมาค่อนอยู่ ท่อนล่างหมดเลย ท่านสังเกตขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าพระที่ไม่ผ่านการใช้เก่าเก็บเก่าใช้ก็ต่างกันไปนะครับจึงเรียกว่าต่างสถานที่ นะครับอย่างองค์เนี้ย เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เป็นแม่พิมพ์เดียวกับพิมพ์ลุงพุทธแต่ว่าคนละบล็อกพิมพ์นะครับ คนละบล็อกพิมพ์ ดูซุ้มระฆังนี่โยไปทางด้านขวามือซ้ายองค์พระเลยนะครับเพื่อนๆนี่ <coughs> เราเห็นไหมครับเส้นบังคับพิมพ์เรือนราง เส้นขอบกระจก หรือเส้นวาสนานี่เห็นไหมครับเรือนราง ลงตรงกลางนี้เลยนะครับกลางแขนเนี่ย เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ฐานหมอนรองสิงกับฐานสิงนะครับเป็นโคมฝานเนี่ยโบราณท่านว่านะครับ เป็นโคมฝาน เดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายเราจะเห็นชัดนะครับ เพื่อนๆก็ดูด้านหลังหลังปริแยก หลังปริแยกนะครับ มีนะครับพ่อใหญ่มหาเห็นในตำนาน ตำนานสมเด็จองค์ดังองค์ดาราทำเนียบพระสมเด็จ มีนะครับเพื่อนๆหลังปีแยกเนี่ยแต่ครูบาอาจารย์บางท่านนะครับ หรือเซียนบางสำนักนะครับ บอกว่าพิมพ์ไม่นิยมเลยนะครับหลังอย่างนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ตามนั้นนะครับเพื่อนๆเราศึกษามายังไงก็ไปตามนั้นไม่ว่ากันนะครับแต่พ่อใหญ่มหา ชอบแบบนี้สะสมแบบนี้ศึกษามาอย่างนี้ นะครับ ทันยุคแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ทันยุคแน่นอน เห็นไหมครับ ด้านข้างปีแยกนะครับนี่ปีแยกเลยนะครับแล้วก็เห็นเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ เดี๋ยวองค์นี้เข้ากล้องขยายเราจะเห็นเม็ดพระธาตุมากมายหลากหลายนะครับ ดังนั้นนี่เราเห็นพระองค์ที่แตกต่าง นะครับ พระองค์ไหนที่แตกต่างพระองค์ไหนที่ไม่เหมือนของ ครูบาอาจารย์ของ สมเด็จองค์ครูองค์เทพองค์ดาราในตำนานเราก็อย่าไป จิตตกนะครับเพื่อนๆเราด้วยความเคารพนะครับเราศึกษามายังไงเบื้องต้นแล้วก็สะสมตามนั้นก่อนนะครับ เมื่อท่านศึกษามายังไง จากสำนักไหนครูบาอาจารย์ท่านใดท่านสะสมตามนั้นก่อนนะครับ เมื่อท่านมีความรู้มากขึ้นแยกแยะได้เองแล้วก็ประสบการณ์ สั่งสอนบ่มเพาะ ท่านมานะนั่นแหละ ท่านจะเก็บเกี่ยวท่านจะ รู้เองว่าสิ่งไหนควรเก็บสิ่งไหนไม่ควรเก็บนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ท่านต้องศึกษานะครับอ่านตำราศึกษาค้นคว้าดูสนทนา ครูบาอาจารย์ท่านบอกท่านสอนเราก็ต้องอย่างนี้แหละครับเราก็ต้องอิงผู้สูงอายุ ท่านเกิดก่อนท่านมีประสบการณ์ท่านผ่านโลกมาเยอะในด้าน ศึกษาพระสมเด็จเราก็เข้าไปศึกษาอบรมกับท่านนะครับ เราอาจจะเสียเงินบ้างนะครับในการเรียกว่าขึ้นครูนะครับเพื่อนๆเราอย่าได้ไปเสียดายตังค์นะครับ 2-3 หมื่น 4-5 หมื่นหรือว่า 4-5 พัน 5,000 8-9 พันเนี่ยมันก็แล้วแต่บางสำนักบางอาจารย์นะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหานี่ก็ สัมผัสเรียนรู้จากท่านเหล่านี้แหละครับ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ เราจะได้ไป คิดว่า ศึกษาเองถ้าเราศึกษาเอง อ่านจากหนังสือดูจากคลิป แล้วก็มีแต่คนเล่าให้ฟังท่านก็จะได้ความรู้ระดับหนึ่งอีกแบบหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเรา ศึกษาอย่างที่พ่อใหญ่มหาบอกเราก็จะได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับพร้อมทั้งหลักฐานพร้อมทั้ง องค์ประกอบแล้วก็ศึกษาจากองค์จริงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเข้า เรียกว่าเอาแม่เหล็กนะครับ เอาแม่เหล็กลองมาสัมผัสท่านดูนะครับ แต่พ่อใหญ่มหาชอบที่จะพิสูจน์อย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เราดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ โน้มเอียงมาพองามนะครับถึงท่านถึงจะไม่กระโดดใส่แต่ว่า ท่านก็มาอย่างพองามนะครับ เพื่อนๆก็พ่อใหญ่มหาก็บอกแล้วเมื่อกี้นะครับชอบยังไงก็ศึกษาตามนั้นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ท่านจะเจาะขมิ้นดู <laughs> จะหักพระดูหรือจะเอาแม่เหล็กมาดูกูก็ตามสบายนะครับอยู่ที่ว่าเรามีองค์ความรู้แบบไหนนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ พ่อใหญ่มหาก็บอกไว้ว่าศึกษามาอย่างนี้ก็สะสมแบบนี้นะครับเนี่ยองค์เนี้ยสีมันปูนะครับ พ่อใหญ่มหานี่ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับเดี๋ยวเราลองมาเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูนะครับเพื่อนๆเราก็แยกแยะนะครับเราก็แยกแยะเป็นองค์ความรู้ของเรา นะครับ ตอนนี้ อัตหิอัตโนนาโถนะครับ เพื่อนๆหมายความว่าองค์ความรู้ที่เรามีนะมันก็ต้องเป็นของเฉพาะตัวเรานะครับ พ่อใหญ่มหานี้ ศึกษาแล้วก็ ผ่านมา หลายสำนักนะครับ สำนักที่ ดังๆสำนักที่แพงๆนี่ผ่านมาหมดนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาเนี่ย ศึกษามาพอสมควรนะครับ ดังนั้นจึงสามารถที่จะ รู้ได้นะครับ ว่าพระองค์ไหนเป็นแบบไหนนะครับ จับมาสองก็รู้แล้วนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหานี้ รู้ว่า เป็นพระเนื้อยังไงนะครับ ยังได้กล้า มา บอกเพื่อนๆว่า ใครก็ตามที่ คอมเมนต์เกรียนมานี่เจอกับแน่นอนนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเราสังเกตดูเม็ดตรงนี้เห็นไหมครับ เหมือนกับเม็ดข้าวสารนะครับเหมือนกับเม็ดพระธาตุเลยนะครับ ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูความฉ่ำดูเนื้อผิวของเขานะครับ เห็นไหมครับเยอะเลยนะครับเนี่ย นี่แหละครับเพื่อนๆเขาเรียกว่า สมเด็จผิววรรณะเนื้อมันปูนะครับ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยนี่ก็เม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆเนี่ยเม็ดคล้ายกับเม็ดนิลอ่อนผุดขึ้น เนี่ยเป็นโคมฝานเลยนะครับ ถูกต้องไหมครับเนี่ย เป็นโคมฝานเลยนะครับ เนี่ยโคมฝานนะครับแล้วก็ตกท้องช้างด้วยนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย นี่คือความเป็นธรรมชาตินี่คือเม็ดพระธาตุนะครับเม็ดหินอ่อนนะครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับ ที่พระยามหาชี้อันนี้เม็ดนี้จบเลยนะครับดูเม็ดนี้เพื่อนๆนะครับ เห็นเม็ดนี้แล้วจบเลยนะครับไม่ต้อง เห็นไหมครับเม็ดเนี่ย สวยงามนะครับ สวยงาม ดูเนื้อเป็นจ้ำๆเลยนะครับผิวมันปูเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย นี่คล้ายกับเม็ดหยกเม็ดหยกเหลืองเม็ดหยกแดงนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นเม็ดหยกไหมครับ ผุดขึ้นในองค์พระอย่างเงี้ยนะครับ สวยนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดู เม็ดพระธาตุในองค์พระเลยครับ งาม งามมากนะครับเรามาดูด้านหลังกันนะครับ หลังปีแยกนะครับเพื่อนๆนี่เราดู เม็ดพระธาตุเม็ดนี้นะครับเห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับเพื่อนๆเม็ดพระธาตุเนี่ย ชัดเจนเลยนะครับ นี่เม็ดแดงนะครับ เป็นสมเด็จหลังปีแยกที่ครบองค์ประกอบนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นไงครับเนี่ย งามจริงๆนะครับเนี่ย งามแบบไร้ทั้งทิฏฐินะครับ ดูเม็ดแต่ละเม็ด ดูร่องรอยการปริแยกของเขานะครับเพื่อนๆเนี่ย เรามาดูด้านข้าง เราดูเราก็พิจารณานี่นะครับเพื่อนๆดูพิจารณา การเกิดขึ้น ของพระ ของเนื้อ ของมวลสาร องค์ประกอบในพระสมเด็จนี่แหละครับ ดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย งดงามนะครับ ดูนะครับเป็นไงครับ ชัดเจนเลยนะครับเนี่ย เรามาดู แบบ ขอบ ร่องรอย เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ เผื่อว่าจะได้มีกำลังใจดีๆ จัดทำคลิปดีๆออกมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ กลับจากทำงานมาเนี่ยฝนจะตกแดดจะออกเนี่ยพ่อใหญ่มหาก็ต้องจับ สัมผัสส่องพระสมเด็จนะครับเพื่อนๆตั้งแต่ 8:30 นจนถึง บ่ายโมงนี่สอนหนังสือเนี่ย ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ภาคบ่ายเนี่ยก็นั่งพูดคุยพบปะสนทนากับเพื่อนๆกลับมาถึงบ้านฝนตกยังไงก็ต้องแบบเอาสมเด็จขึ้นมาจนได้นะครับ <laughs> คนมันชอบนะครับเพื่อนๆนะ คนมันชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อนๆดูแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อน FC ที่คอมเมนต์มาอย่างกัลยาณมิตร หวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นจงสำเร็จแก่เพื่อนๆนะครับ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยแจ็คพอตรางวัลที่1ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ